ค่ะช่วงนี้กลับมาติดตามกันนะคะสำหรับเรื่องราวของการลงทุนต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่คุณเจี๊ยบบอกไปว่าประเทศที่เนื้อหอมที่สุดก็คือตอนนี้ก็คือไม่เว้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
พม่ากับเวียดนามนะคะที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเนื้อหอมนักลงทุนไทยเองก็เดินทางไปลงทุนค่อนข้างจะเยอะทีเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปติดตามกันด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราได้มีโอกาสไปคุยต่อเนื่องนะคะกับคุณไขศรี เนื่องสิกขาเพียรนะคะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท KPMG เมื่อวานได้รับทราบไปแล้วว่า KPMG นั้นนะคะก็มีการจัดงานสัมมนาเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการซึ่งเป็นลูกค้าของเขาเนี่ยแหละค่ะได้รับความรู้แล้วก็ได้รับประสบการณ์จริงนะคะจากไม่ว่าจะเป็นทูตพาณิชย์นะคะที่ไปประจำในประเทศต่างๆใน
ค่ะ
AEC แล้วก็ผู้ประกอบการที่เข้าไปลงทุนในนั้นมาแบ่งแชร์ประสบการณ์กันนะคะเรื่องราวของเมียนมานั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไรติดตามกันเลยค่ะ แต่ทีนี้งานในวันนี้เนี่ยเราไปเจาะลึก
อืม อืม
3 ประเทศด้วยกัน ก็มีแน่นอนพม่าเพราะว่าเป็นประเทศที่
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ฮอตฮิตที่สุดละในช่วงนี้นะคะแล้วก็จะมีกัมพูชากับทางด้านของเวียดนามด้วยนะคะมาเริ่มที่พม่าก่อนเลยแล้วกันนะคะทำไมเราถึง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เลือกพม่าแล้วจริงๆแล้วเรื่องของพม่าเองมีคนพูดคุยกันเยอะมากแล้วแต่ในงานนี้เนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นๆยังไงบ้างคะมีตรงไหนที่อาจจะขาดตกบกพร่องแล้วเราคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ลูกค้าเราควรจะต้องรู้บ้าง
อืม คือ ช่วงแรกๆที่เราพาบริษัทไป
ค่ะ
สมัยก่อนก่อนปิดประเทศเนี่ยเราก็มีออฟฟิศในพม่านะคะ
อืม
แต่พอเกิด sanction ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยห้ามใช้แบรนด์ห้ามนู่นห้ามนี่เนื่องจากว่าเราเป็น
อ๋อ
global brand ใช้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พักไประยะหนึ่งพอตอนเราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่าจะเปิดเมื่อไหร่แต่เราในฐานะคนไทยเราก็ยังไปไปมาๆเพื่อดูโอกาสทางการตลาดตลอด
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราพบว่าโอกาสมันเยอะมากซะจนเราพานักลงทุนไป30รายไปดูภายใน3เดือน5รายมี
อืม
operation มีธุรกิจที่นั่นเรียบร้อย
อ๋อ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เร็วมากแล้วจากนั้น
อืม
6-8 เดือนผ่านไปปัจจุบันนี้เรามีลูกค้าเป็นร้อยกว่าราย
ค่ะ โอ้โหไม่ถึงปีเนี่ยนะคะลูกค้าเป็นร้อยกว่ารายเลยทีเดียว
ไม่ถึงปี เยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ เราอาจจะไม่เก่งเท่านักธุรกิจแต่นักธุรกิจไปปุ๊บตัดสินใจพร้อมเสี่ยงมันต้องมีอะไรดีแน่นอนดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสิ่งสำคัญคนให้ความสนใจขนาดนี้เนี่ยเราควรให้เขาได้มีโอกาสพูดคุยกันอีกอย่างหนึ่งพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นพม่าจะยากที่สุดเนื่องจากว่ากฎระเบียบเขายังไม่พร้อม
ค่ะ เขาใหม่มากเลย
เขายังไม่พร้อมเมื่อเขายังไม่พร้อมเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาแรกที่ชัด
คืออะไรคะ
สมัยก่อนเราไป ต้องเอาแบงก์ US ดอลลาร์ใหม่เอี่ยมรอยพับก็ไม่ได้รอยยับก็ไม่ได้เขาไม่รับ
ค่ะ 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 ไม่รับเลยนะคะ
ใหม่เอี่ยมต้องแลกใหม่เอี่ยม
อืมโอ้โห ยากจัง
แล้วก็บัตรเครดิตก็ไม่รับไปทุกที่เงินสดอย่างเดียวต้องใช้เงินสดแต่เดี๋ยวนี้บัตรเครดิตรับแล้วนะคะ
ค่ะ ไม่มีที่รูดอะ ค่ะ ค่ะ เหรอคะอืม
เราต้องถือเงินสดไป
ค่ะ
ถือเข้าไปมากก็ไม่ได้เพราะเขามีกฎใช่ไหมคะ
มีกฎหมายของเขาอีก
แต่ว่าถ้าจะโอนเงินเข้าออกเนี่ย
อืม
โอนขาเข้าก็ยากแต่ขาออกขณะนี้เหมือนเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ยิ่งยากกว่า
<laughs> เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคนจะไปลงทุนก็ต้องคิดแล้วว่าเรื่องเงินจะทำยังไงอันนี้เอาแค่เรื่องเดียว
จะทำยังไง อืม
กฎระเบียบยังเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกฎหมายธุรกิจที่ออกใหม่ก็จะออกกว้างๆ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เกิดการตีความเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเราจะไปทำเรื่องหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องไปติดต่อกับเขาเรียกว่า
อืม
สภาธุรกิจการค้า
ค่ะ
เราก็ต้องไปปรึกษาเขาว่าถ้าทำแบบนี้ทำได้ไหมทำแบบนี้ทำได้ไหมเพราะเราไม่ต้องการให้ลูกค้าเราไปเจอว่าพูดว่าทำแบบนี้ได้แต่พอไปอ่ะอย่างนี้ไม่ได้ขึ้นมาละอย่างนั้นไม่ได้ขึ้นมาละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเตรียมสิ่งเหล่านี้ให้พร้อม
อืม อ๋อ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม คือถึงแม้ไม่ว่าธุรกิจจะดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดขายของได้แล้วเอาเงินกลับมาไม่ได้เนี่ยนะคะก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะคะอืม
จะทำยังไงค่ะใช่ก็ต้องพยายาม
ติดต่อ
หมุนโตให้มันโตข้างในต้องโตขึ้นมาให้ได้เขาก็ต้องบริหารโอ้นักธุรกิจเขาเก่งนะเขามีวิธีการของเขา
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะของพม่ากฎกติกาที่เปลี่ยนมาเรื่อยๆเนี่ย
ตอนนี้ กฎกติกาก็ค่อยดีขึ้นแต่ว่าเรื่องของการไหลของเงินก็ยังยากอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากสไลด์เรื่องเงินเข้าไปในประเทศพม่าผ่านแบงก์ชาติน้อยมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ยังน้อยมากๆเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
การลงทุนเนี่ยยังไม่มีความพร้อม
ค่ะ
หนึ่งอาคารสำนักงานก็ไม่มีอาคารสำนักงานพื้นที่แพงมาก
เหรอฮะ
แพงกว่าเมืองไทยกรุงเทพเนี่ย3 เท่า
ที่พม่าแพงกว่ากรุงเทพ3 เท่าเหรอคะโอ้กรุงเทพนี่เราว่าแพงมากแล้วนะ
3 เท่า เนื่องจากไม่มี office building
อ๋อ
ทุกธุรกิจ บึ้มเข้าไป
ค่ะ
ดิฉันว่าใครมีบ้านก็เอามาให้เช่าได้ยังดีกว่า
ค่ะ
<laughs> แล้วก็พอขาดแคลนเรื่องนี้เราก็ยังขาดแคลนเรื่อง infrastructure เรื่อง
ค่ะโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ
ทุกอย่างโทรศัพท์
อืม อ๋อค่ะ
อินเทอร์เน็ต ทุกอย่างยากหมด
ค่ะ
เราจะมี office building จะไป ตกแต่งออฟฟิศก็มี supply น้อยมาก
อืม
เราก็ต้องมียังไงก็ต้องเอาอย่างนั้นน่ะก็ต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ก็ต้องอยู่ๆไปก่อนนะคะ
ค่ะก็ต้องพยายามทำให้มันสามารถจะอยู่ได้เราก็มีหน้าที่ช่วยบริหารความคาดหวัง ของบริษัทบางบริษัทเราก็ต้องบริหารเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เราต้องเอาวัตถุประสงค์เนาะวัตถุประสงค์คือเราต้องเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือรัฐบาลพม่าเนี่ยอยากจะให้นักธุรกิจเนี่ยไม่ได้เข้าไปทำธุรกิจ
ค่ะ
ต้องช่วยเหลือพัฒนาประเทศพม่าดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดบวกต่อเขา
อืม ค่ะ
เมื่อเราไปหาเขาเนี่ยเราคงจะไปอยากได้นู่นอยากได้นี่เนี่ย
อ่าอันนี้ไม่ได้
เขาคงคิดว่าใครๆก็อยากมาไม่รู้เขาเลือกเราหรือเราเลือกเขาถูกไหมคะทุกประเทศอยากไปหมดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราต้องรู้แล้วก็เหมือนกันบางทีเขาไม่ชอบแล้วอ่ะบริษัทเนี้ยมาพูดไม่เพราะเลย
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม
คิดอย่างนี้
ค่ะ
แนวคิดไม่ดีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่เราก็ ต้องช่วยนำพาลูกค้าไปเจอกับหน่วยงานของรัฐ
ค่ะก็ยากเหมือนกันนะอุปสรรคก็เยอะใครว่า
ก็เราต้องมองให้มันเป็นเรื่องสนุกค่ะ
<laughs>
เราทำงานเนี่ยมันต้องมีปัญหาเนาะถ้าเราแก้ปัญหาได้มันเปลี่ยนเป็นปัญญาเราต้องมองให้เป็นเรื่องสนุก
ค่ะค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับพม่าเนี่ยนะคะคุณไขศรีตอนนี้มองยังไงบ้างคือถ้ามีผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยที่เขาอยากจะไปเขาก็บอกว่าถ้าไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวโตไม่ทัน
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเจอคู่แข่งเข้าไปแล้วเรายังไม่เข้าเนี่ยนะคะแต่จริงๆเมื่อกี้เท่าที่พูดมามันก็ต้องมีการเตรียมตัวกันเยอะเหมือนกันอยากจะให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
อืม อืม ก็ เราดูตัวเราเองก่อนนะคะว่าเรามีความพร้อมหรือเปล่า
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยอ่ะเงินยังไม่พอใช้เลย ขอโทษนะคะคุณ
ค่ะ
ตัวคุณต้องแข็งแรงก่อนคุณจะออกไปข้างนอกถ้าคุณตรวจสอบตัวเองแล้วตัวเองแข็งแรง
ค่ะ เหมือนกับสภาพคล่องยังขาดอยู่ยังไม่แข็งแรงดีคุณไปโหอันนี้งานหนักเลยนะคะงานเข้าเลย
ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดเผื่อพลาดไปสภาพคล่องประเทศไทยเสียไปด้วยเพราะฉะนั้นภาพหลักๆก็คือประเทศไทยต้องแข็งแรงก่อนถ้าเราแข็งแรงแล้วพร้อมที่จะไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรามีตั้งหลายวิธีที่จะไป
ค่ะ
ไปแบบเล็กๆก่อนก็ได้
ค่ะ
เอาของไปขาย ทดสอบตลาดตลาดไปได้ดีเราก็ค่อยพัฒนาไปการหาคู่ค้าที่เริ่มทำงานกับเราก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยเข้าใจคนที่นั่นมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ดิฉันเชื่อว่า เรารอไม่ได้ แต่เรารอได้ที่เราจะเลือกจังหวะของการลงทุน
จังหวะสำคัญ
หมายความว่าในขณะนี้อย่าบอกเอ้ยยังไม่ใช่จังหวะไม่ไป
อืม
ดิฉันว่าคุณน่าจะแหย่อะไรเข้าไปก่อนหน่อย
<laughs> สักนิดก็ยังดี
<laughs> เหมือนไปจองที่
ค่ะ
เหมือนไปจองที่ดิฉัน
ชิมลางก่อน
อย่างน้อยคุณก็รู้แล้วพอคุณไปลงไม่มากก็น้อยเนี่ยคุณจะมีความห่วงก็จะต้องกลับไปดูแต่ในขณะที่ถ้าคุณไม่ไปลงเลยคิดว่ามันยังไม่ใช่จังหวะบางทีคุณอาจจะ
ค่ะ อืม
เผลอลืมไป
ค่ะ
ที่อื่นมีประเด็นก็ไป
แซงไว้เรียบร้อยแล้ว
ทำกับที่อื่นค่ะ
นะคะ
เราก็จะต้องมีคนที่ดูแลเรื่องนี้
ค่ะ
ก็บอกได้เลยว่าเป็นโอกาสของคนไทยมาก
เป็นโอกาสสำหรับธุรกิจประเภทไหนบ้างคะสำหรับพม่าเท่าที่ดูแล้ว
อ๋อก็ธุรกิจ อะไรนะคะสินค้าอุปโภคบริโภคเกือบทุกชนิดแหละค่ะเขาต้องการ
อืม ค่ะ
เราบอกว่าเมื่อกี้ดิฉันเล่าข้างบนพม่าใส่สโรง
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าไม่ใส่กางเกงยีนใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ไหมคะ <laughs> เขาใส่แต่รองเท้าแตะหนีบๆใช่ไหมคะแล้วต่อไปก็มีอินเทอร์เน็ตนะอยากใส่แคปชูอยากใส่
อันนี้เราก็ต้องคิดต้องเข้าใจ ค่ะ อืม
รองเท้าผ้าใบ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ก็จะเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนไป
ค่ะแต่เราก็ต้องเรียนรู้ว่าอย่างประเทศพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ฝนตกเยอะ
ค่ะ
หน้าฝนยาวนานมาก
ค่ะ
คุณจะอาจจะต้องมีนวัตกรรมนะเช่นเสื้อผ้าที่ใส่ประเทศไทยได้โอ้โหประเทศไทยแดดไม่รู้ปีนึงกี่ชั่วโมง ประเทศที่นั่นฝนตกมากเราก็ต้องมีนวัตกรรมเสื้อผ้าต้องแห้งเร็ว
ค่ะ อืม
ไม่งั้นคุณอาจขายไม่ได้
คือต้องปรับไปให้เข้ากับชีวิตความเป็นอยู่เขาด้วยไลฟ์สไตล์เขาด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขาค่ะ
ได้ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของพม่านะคะทีนี้มาประเทศต่อไปคือเวียดนามเวียดนามนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เวียดนามเนี่ยจริงๆก็เปิดมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยต้องเรียกว่านักลงทุนไทยที่ไปแล้วก็สูญเสียไปแล้วรอบหนึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้กำไรคืนกันมาเต็มที่ไปแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อใช่เพราะรอบแรกๆรู้สึกเหมือนกับว่าการที่จะประสบความสำเร็จในเวียดนามเนี่ย
สัก 6-7 ปีที่แล้วค่ะ
ลำบากเหมือนกันนะช่วงนั้นค่อนข้างหินพอสมควร
ค่ะค่ะ ค่ะดิฉันเชื่อว่าทุกประเทศยากหมดนะคะเราจะไปด้วย mindset ของประเทศไทยไม่ได้เราต้องไปด้วย
อือฮึ ค่ะ
mindset ว่าเราพร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับธุรกิจที่นั่นเราต้องทำอย่างไรนะคะ
ค่ะ
เวียดนามเนี่ยบังเอิญมีการชะงักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรง
ค่ะ สูงมากเลยนะของเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คนถ้าสมมุติเรามีศักยภาพจะไปเราก็ต้องเลือกไปประเทศที่เป็นอะไรนะเด็ดผลไม้ได้ง่ายนะ low hanging fruit เพราะฉะนั้นพม่าก็ต้องถือว่าถ้าไปทำธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ยส่วนใหญ่บริษัทก็ตัดสินใจได้เลยเพราะว่ามันมีโอกาสทางการตลาดเยอะมากแล้วการที่คุณเข้าไปเร็วเนี่ยคนก็จะจำแบรนด์ได้ง่ายกว่าถูกไหมคะถ้าเราเข้าไปเป็นเบอร์2เบอร์3คราวนี้เราจะต้องเปลี่ยนแบรนด์แต่ก็มีความง่ายอีกอย่างหนึ่งเขามีความเชื่อมั่นในสินค้าในประเทศไทยแต่ดิฉันเชื่อว่าในอาเซียนสินค้าไทยถือเป็นสินค้าที่ดี
ค่ะ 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 อืม ค่ะปกติเวลาเรามองเวียดนามแล้วเนี่ยทางไหนสิคะเราก็จะมองว่าเขาเป็นคู่แข่งเพราะอะไรที่เราทำได้เขาก็เริ่มที่จะทำได้หรือบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะมีต้นทุนที่ถูกกว่าเราอย่างนี้เราจะสามารถที่จะไปเป็นคู่ค้าหรือเขาจะไปลงทุนได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ดิฉันเป็นคนมีความเชื่อมาตลอดนะคะว่าเราอย่าไปคิดว่าคนอื่นมาแข่งกับเรา
ค่ะ
ดิฉันว่าเราเองต้องแข่งกับตัวเองถามตัวเองตลอดเวลาว่าตัวเองทำงานได้มากขึ้นไหมมีศักยภาพในการ โตไปให้ทันกับโลกหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปมองคู่แข่งหรอกค่ะเพราะว่าเราก็ต้องตายแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันว่าบางทีเราหลงไปกับการดูคู่แข่ง
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ดิฉันมีความเชื่อในความต่างคนเราไม่ต้องแข่งกันแต่เราต้องต่าง คือถ้าเราอยากจะได้เราต้องต่างประเทศไทยเราต้องต่างใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ประเทศไทยดิฉันเทียบง่ายๆนะเรามีจิมทอมสัน
ค่ะ
ที่เวียดนามเขามีหลายร้านชื่อไข่คล้ายๆชื่อไข่เขาชื่อไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อือฮึ
ต่างคนต่าง positioning ในตลาด สินค้าผ้าไหมเนี่ย high class ทั้งคู่
ค่ะ
แต่สู้กันไม่ได้เลยของประเทศไทยดีกว่าเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเราผ่านขั้นตอนการคิดเราพัฒนาให้มันมีคุณภาพให้มันมี value added เนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่าเราต้องเสริมสร้างสิ่งที่เราดีอยู่แล้วเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไป
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะ
ค่ะ
เช่นมีคนของเราเนี่ยไปทำแบรนด์ที่นิวยอร์กแล้วดัง
ค่ะ
อันหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็กลับมาดังในที่นี้เพราะอะไรเพราะเรารู้แล้วว่าปัจจุบันนี้เราจะมาขายเสื้อผ้าปกติก็ไม่ได้เราก็ต้องขาย
ใช่ค่ะ มันไม่ได้แล้ว มีเกลอเต็มไปหมด
เราก็ต้องขายของที่มันมีคุณค่า
อืม อืม
มีเอกลักษณ์มีดีไซน์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหน่วยงานของรัฐพักหนึ่งเขาออกมาสนับสนุนให้คนเนี่ย
ค่ะ
เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องของแบรนด์
ค่ะ
มาม่าหมูสับโฉมใหม่หอม เตะจมูก ซุปเข้มข้นเส้นเหนียวนุ่ม ถ้าเป็นมาม่าหมูสับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง
วันนี้คุณสามารถติดตามการรายงานข่าวจากสถานีข่าว TNN24 ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทาง TNN Application ขั้นตอนง่ายๆที่ทำให้คุณสามารถติดตามข่าวจากสถานีข่าว TNN24 เพียงกดที่ไอคอน App Store พิมพ์ TNN24 แล้วกด Search จากนั้นกดที่ปุ่มฟรี แล้วตามด้วยกด Install App เพียงเท่านี้คุณก็จะมี TNN Application ที่จะทำให้คุณไม่พลาดข่าวตลอด 24 ชั่วโมง คุณสามารถกดปุ่มขยายหน้าจอ และปรับโทรศัพท์ในแนวนอน เพื่อการรับชมข่าวได้อย่างชัดเจน และเต็มอรรถรสมากขึ้น นอกจากนี้คุณยังสามารถเลือกชมข่าวย้อนหลังตลอดทั้งวัน และเลือกช่วงเวลาที่คุณต้องการได้ เพียงเท่านี้ TNN Application จะช่วยให้คุณไม่พลาดสถานการณ์ต่างๆ พร้อมอัปเดตข่าวที่สำคัญ ติดตามข่าวสดๆได้ทุกที่ทุกเวลา ดาวน์โหลด TNN Application ฟรีได้แล้ววันนี้ที่ App Store สถานีข่าว TNN24 ทันทุกความจริง
แต่เวียดนามเนี่ยเราก็ต้องมีมูลค่าเพิ่มความต่างที่เข้าไปใน
ค่ะ ความต่างใช่ค่ะ
Product ของเราเพื่อที่จะสามารถทำธุรกิจได้กลยุทธ์การทำธุรกิจก็ต้องปรับไปด้วย
ค่ะใช่ ถูกต้อง
นะคะ มาที่กัมพูชา
อืม
คือถ้าเกิดเราพูดถึงกัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆเราสามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้บ้างนะคะทางทีมงานของ
อืม ค่ะ
KPMG เนี่ยมองยังไงบ้างคะ
กัมพูชาเนี่ยทุกครั้งที่เรามองอะไรเราก็มองตามนักธุรกิจนะคะ <laughs> ว่านักธุรกิจเขาจะมองยังไง
ค่ะ ค่ะ
นักธุรกิจไปกัมพูชาเพราะอะไรเพราะมีแรงงาน เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นปัจจุบันนี้ไอโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าของเราก็ได้ถูกย้ายไปเราไม่ใช่ย้ายเพราะต้นทุนเราสู้ไม่ได้นะคะแต่เราไม่มีคนงาน
เราขาดแคลนมากเลยนะคะ
ก็ ใช่เพราะว่ามีคนพูดว่า300 บาททำให้เราอยู่ไม่ได้
อ่า
แต่ส่วนหนึ่งที่อยู่ไม่ได้เพราะไม่มีคน
ค่ะ
คือต่อให้คุณจ่าย400ยังไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
มีคนบอกว่าดิฉันไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็น400นะคะแต่บอกว่า ราคากับคุณภาพของทักษะเนี่ยมันต้องสอดคล้องกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางธุรกิจเนี่ยต้องการทักษะสูงเขาบอกจ่ายเยอะกว่านี้เขาก็ได้แต่เขาไม่มีคนจะให้จ่ายเพราะฉะนั้น
พวกแรงงานที่มีฝีมือนี่หายากนะปัจจุบันนี้ยังขาดแคลนอยู่ใช่ไหม
เขาก็ปรับไปทำอย่างอื่น
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นพอไปในเขมรเนี่ยเราก็ไปใช้แรงงานจากที่ไม่ค่อยมีฝีมือมากก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา
ค่ะ ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา
ก็เหมือนกับบ้านเราสมัยก่อนใช่ไหมคะเราก็ค่อยๆพัฒนากันขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เขาก็ตามเรามาเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ไปแน่นอนแล้วก็ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พูดถึงเขมรเนี่ยจริงๆแล้วก็เหมือนติดบ้านเราเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
บางธุรกิจทำง่ายๆแบบนี้ค่ะยังไม่แน่ใจไปดีไม่ไปดีก็แค่ไปตั้งอยู่ขอบ
อ่า แนวชายแดน
พวกนั้น ก็ตอนเช้าก็หิ้วปิ่นโตมาทำงานตอนเย็นก็หิ้วปิ่นโตกลับไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็มีแบบนั้นก็มีค่ะแล้วก็เข้าไปตั้งโรงงานในนั้นก็มีบริษัทไทยไปลงทุนที่นั่นพอสมควรแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ความยากง่ายก็ไม่ได้ เป็นประเด็นเด่นชัดมากเหมือนที่อื่นเพราะว่า จริงๆแล้วประเทศ กัมพูชาเนี่ยคนไปลงทุนเฉพาะเรื่องจริงๆอย่างเช่นกลุ่มซีเมนต์ที่เขาไปลงก็เพราะว่ามีโอกาสในการสร้างถนนหนทางใช่ไหมคะก็มีโอกาสทางการตลาดที่นั่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นโอกาสอันใหม่ ถามว่าแซงพม่าไปไหมไม่แซง
อ๋อเหรอคะถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนี่ก็จะใกล้ๆเคียงกันเหรอคะ
คือพม่านี่เป็นโอกาสแต่ว่าเขมรนี่เป็นคำตอบ
ค่ะ
คำตอบหมายความว่าธุรกิจ หาคนงานไม่ได้ก็ไปที่นั่นแต่พม่านี่เป็นโอกาส
อืม ค่ะที่จะเข้าไป
คือ ขายของได้อย่างนี้ละกันนะขายของได้
อ่า นะคะ ก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปแล้วอย่างเวียดนามเองเนี่ยเราจะจัดเป็นประเภทไหนดีคะ
ใช่ เวียดนามเนี่ยก็จัดว่าเขาเป็นประเทศที่เขาก็มีของเขา
อ๋อ
เราต้องมีของเราไปเราจะขายของเราได้เราต้องต่าง
อืม ค่ะ
เราต้องต่างแล้วก็มีบางธุรกิจเราก็ต่างนะคะนักธุรกิจไทยไปลงทุนที่นั่นก็ประสบความสำเร็จเยอะแต่เมื่อไปแล้วก็ต้องปรับตัวตลอดเวลาเหมือนกันก็ต้องใช้
นะคะ ค่ะค่ะ
global mindset จริงๆแล้ว ประเทศทุกประเทศอ่ะก็พัฒนาตามแบบคนอื่นมาจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนประเทศไทยก็ไม่มีหมวกกันน็อกใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เวียดนามก็เพิ่งมีหมวกกันน็อกเพิ่งบังคับ
อ๋อ
ไม่นานใช่ไหมคะแต่เนี้ยนี่มันเป็นโอกาสที่นักธุรกิจต้องเห็น
ค่ะ อืม
หมวกกันน็อกเคยผลิตในประเทศ ขายแล้วก็ไปผลิตที่นั่นต่อก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเราต้องไปมองหาโอกาส
ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบทั้ง3ประเทศซึ่งก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันเนี่ยนะคะไขศรีมองว่าประเทศไหนเนี่ยที่น่าลงทุนที่สุดในตอนนี้
ค่ะ ดิฉันว่ามันเหมาะกับ ธุรกิจของเรามากกว่านะคะเช่นอินโดนีเซียอย่างเงี้ยถ้าเราทำเหมืองเราก็ต้องไปอินโดเราจะอยากไปพม่าก็อาจจะไม่ใช่
ค่ะ อืม ใช่ ยังไม่ใช่ เวลา
<laughs> แล้วเราขายของสินค้าอุปโภคบริโภคเราก็ต้องอยากไปพม่ากับอินโดนีเซียเพราะอินโดคนเขาเยอะมาก
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
200 ล้านเราขอแค่ 5% ก็10 ล้านแล้วใช่
ก็สบายแล้วค่ะ กำลังซื้อเขาก็มีมาอย่างต่อเนื่อง
ครอบคลุมไป 2-3 จังหวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ว่านักธุรกิจคุณอยู่ในธุรกิจไหนธุรกิจนั้นเป็นที่ต้องการและมีโอกาสในประเทศนั้นหรือเปล่าค่ะ
ค่ะในส่วนของธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะบางทีก็อย่างที่คุณไหศรีเรียนให้ทราบมาตอนต้นแล้วว่าอาจจะต้องการพี่เลี้ยงอาจจะต้องการคนที่รู้จัก
อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ
พื้นที่รู้จักประเทศรู้จัก
อืมค่ะ
ทีมงานในที่นั่นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ธุรกิจของ KPMG ถ้าเกิดว่าสมมุติว่านักธุรกิจไทยฟังดูแล้วสนใจที่อยากจะมาขอคำปรึกษาเนี่ยเรามี
อืม อืม ค่ะ
service หรือบริการอะไรบ้างคะ
คือเราก็ต้องเริ่มพูดคุยกันก่อนเนาะไม่ใช่แค่มาสนใจเราก็อยากบริการเราก็ต้องพูดคุยกันถึงโอกาสความเป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ
เราบอกทั้งข่าวดีและข่าวร้าย <laughs> ให้กับนักธุรกิจฟังว่า
ค่ะ
คุณจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็คุณจะต้องคือมีโอกาสแห่งความเสียหายนะแล้วถ้าคุณคิดอย่างเงี้ยคุณรับได้แค่ไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ จากนั้นก็มาเข้าถึงว่าคุณอยากจะเข้าไปในฐานะผู้ผลิตผู้ขายไปร่วมทุนหรือจะเป็นอะไรคุณจะเป็นอะไรอันนี้คุณต้องชัดเจนอย่างบางคนเนี่ยชัด
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เขาทำธุรกิจอุตสาหกรรมรถยนต์
ค่ะ
อุตสาหกรรมรถยนต์ขณะนี้ในอินโดนีเซียโตมาก
ค่ะ
เวลาคุณจะไปโอ้โหรถยนต์ part มันมีต้องเยอะนะชิ้นส่วนคุณก็ต้องคิดว่าแล้วคุณจะไปทำอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี study เราจะหลับหูหลับตาโอ้ประชาชน200 ล้านไปมันก็ไม่ได้
ไปปุ้มปรากฏเขามีหมดแล้ว
มันก็จะต้องมี study ใช่ไหมกลับมาบอกว่าอันเนี้ยมีใครทำบ้างแล้วเท่าไหร่ใครเป็น
ค่ะ
คนที่แข็งแรง
ค่ะ
แล้วถ้าบังเอิญจุดที่เราแข็งที่สุดทางนู้นอาจจะมีคู่แข่งแต่ไม่มากอันนี้เราก็ควรไปเพราะเราจุดแข็ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่แข็งแต่มีนิดมีคนที่แข็งกว่าอยู่แล้วอันนี้เราต้องคิดนิดหนึ่งนะว่าเราจะไปแข็งสู้กับเขาได้ไหมอันนี้เราก็ต้องมีการพูดคุยกันพูดคุยกันเสร็จเราก็มีการพูดคุยว่า
อืม ค่ะ
แล้ว structure บริษัทคุณอยากเป็นยังไง
อืม
อยากเป็นแค่สาขา
ค่ะ
อยากจะไปร่วมทุนเราก็หาผู้ร่วมทุนให้ซึ่งการหาผู้ร่วมทุนเนี่ยเราก็เริ่มจากการฟัง
ค่ะ
ว่าเขาอยากไปยังไง
ค่ะ
บางคนไม่เอาฉันไปฉันต้องถือ 80%
อ่าต้องเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นของฉัน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปคัดแล้วมีเยอะแต่พวกนี้เขาไม่ยอมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยอมหรอก80คุณไปเจอเขาทำไมเจอแล้วผิดใจกันเปล่าๆใช่ไหม
อืม
เอ้ยยังไงเขาก็รู้สึกดูถูกเขาใช่ไหม
ก็ต้องหาคู่ที่เหมาะสมกันอีกใช่ไหมคะ
ที่เหมาะสมกันนะพอหาคู่เหมาะสมแล้วก็พยายามทำให้เขาสามารถจะทำงานด้วยกันได้
ค่ะ อืม
โดยเราต้องพูดให้
ค่ะ
นักธุรกิจของเราเนี่ยเข้าใจว่าคนเนี้ยเขามีจุดแข็งอะไร
ค่ะ
คุณควรใช้เขา คุณอย่าไปแข่งเก่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนเราเหมือนกันเขาก็อยากทำธุรกิจเราก็อยากทำ
อืม ใช่
ถ้าเราได้เขาไม่ได้มันก็อยู่ไม่เยอะ
ค่ะ
มันต้องวินวินคือเราก็ได้เขาก็ได้มันถึง
อืมก็คือก็ต้องพูดคุยกับลูกค้าเราก่อนแล้วก็ดูว่าพร้อมแค่ไหนแล้วก็จนในที่สุดเนี่ยตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ จัดตั้งบริษัท
อ่า
เสร็จแล้วก็เราก็ต้องให้คำปรึกษาว่าทำยังไงภาษีจะเป็นยังไงกฎหมายจะเป็นยังไง
โอ้หลายเรื่อง
ใช่ไหมคะ แล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
จริงๆเราไม่ได้ทำอาชีพหาคนแต่เราก็ช่วยบ้าง <laughs> ช่วยบ้างช่วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็บางที่ก็มีแบบพาไปดูที่ก็มีค่ะ
อืม
ที่ตรงนี้น่าสนใจอะไรเงี้ยเราก็จะมีlocal office ของเราที่นั่นช่วยหาช่วยดูให้ค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าเรามาดูแล้วปกติเนี่ยเราจะมองถึงความพร้อมของเรานะคะแล้วก็มองประเทศต่างๆว่าเราควรจะไปไหนแต่จริงๆถ้าเกิดเราถอยออกมาแล้วมองว่าประเทศต่างๆเมื่อเทียบกับเราเนี่ยเขามีความพร้อมหรือมีความตื่นตัวกับ
ค่ะ
AEC มากน้อยแค่ไหนเนี่ยจากประสบการณ์ที่เราดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือดิฉันเชื่อว่า พม่าเนี่ย ตื่นตัวมากที่สุดในฐานะผู้รับเพราะทุกคนเข้าไปหมด
อืม แห่ไปหาเขาหมด
จนแกงงเหมือนเป็นผู้หญิงสาวมีคนจีบเยอะ
ค่ะ มีเสน่ห์มากหัวบันไดไม่แห้ง
ส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยดิฉันคิดว่าคล้ายๆเราความตื่นตัวไม่มาก
ค่ะ
คือไม่มากถึงขนาดที่ มันทำได้มากกว่านี้อ่ะพูดอย่างนี้ละกันไม่ได้แปลว่าน้อยแต่แปลว่าเราคิดว่ามันน่าจะทำได้มากกว่านี้
ค่ะ
เราคิดว่าในอาเซียนในประเทศในอาเซียนคล้ายกันคือเราเป็นฝ่ายรับเงินลงทุนมาตลอด
ค่ะ
เรายังงงๆอยู่ในเรื่องของการลงทุนต่างประเทศ ประเทศที่อาจจะมองอาเซียนได้ดีที่สุดอาจจะเป็นสิงคโปร์
ค่ะ
เพราะสิงคโปร์เนี่ยเขาเคยถูกใช้เป็นฮับในการลงทุนเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจตรงนี้ได้ดีกว่าเราค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไปกว่ากันเพราะฉะนั้นมันเหมือนจุดสตาร์ทเราก็เริ่มพร้อมกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่สำคัญว่าเราอาจจะ start slow ตอน แรกๆแต่เราอาจจะมาเร่งตอนปลายก็ได้
อาจจะไป ปีนปลายใช่ไหมคะทีนี้เขามองเราล่ะคะอย่างสมมติเรามองพม่าโอ้โหน่าสนใจลงทุนนะคะหรือเรามองเวียดนามมองกัมพูชาโอ้น่าสนใจทั้งนั้นมีโอกาสแต่ทีนี้ถ้าเกิดประเทศอื่นๆเขามองเราเนี่ยเรามีเสน่ห์แค่ไหนอะ
<laughs> โอ้โห แน่นอนเพราะเราอยู่ตรงกลาง location เราดีมากใช่ไหมคะ
อืม
คุณเห็น CIMB ใช่ไหมคะถือเป็นอาเซียนแบงค์เขาบอกชัดเจนว่าเขาต้องการเป็นอาเซียนแบงค์ประสบความสำเร็จที่เมืองไทยไหมคะก็ประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องถือว่า คนที่มองในแต่ละอุตสาหกรรมเขามองอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเปิดมานานแล้วเราก็มี เหมือน global brand มามากแล้วแล้วเอาง่ายๆตอนนี้
ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาในประเทศไทยมาก
ค่ะ
ตอนนี้คนจีนลงทุนในธุรกิจโรงแรมเยอะมาก
ค่ะ
เขาก็เห็นโอกาส เขาก็มองจากจุดแข็งของเราเหมือนกันว่าเขามาลงทุนอะไรแล้วคิดว่าโอกาสเสียหายน้อยเขาก็มา
ค่ะปิดท้ายนี้นะคะสิ่งที่เรายังขาดในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหมายสีมองว่ายังมีเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
คือนักธุรกิจเนี่ย เขา มีความสามารถในการมองหาโอกาส
ค่ะ
แค่เราช่วยทำให้ช่องทางมันสะดวกขึ้นอันนี้ก็น่าจะพอแล้วแต่คิดว่า
อืม
ประชาชนทั่วไปเนี่ยยังขาดความเข้าใจ ในเรื่องนี้ ที่มีผลกระทบต่อตัวเองยกตัวอย่างเช่น อันนี้ดิฉันอาจจะคิด ไปคนอื่นอาจจะไม่คิดก็ได้นะยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
เด็กๆสมัยนี้ก็ยังไปเรียนอเมริกายุโรปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันสำคัญกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
อาจจะอยากเรียนเพราะอยากได้ภาษาอยากได้ ไลฟ์สไตล์ที่เข้าใจทางชาติตะวันตกอะไรอย่างนี้
แต่มันธุรกิจมันเป็นเอเชียตอนนี้
อืม
เราก็เพียรบอกกับทุกคนว่าใช่ ที่อเมริกามีมหาลัยชื่อดังมาเป็นร้อยๆปีแต่มันก็เป็นทฤษฎีนะ
ค่ะ ค่ะ
เขายังแม้แต่ professor ในมหาลัยพวกนั้นน่ะเราก็ยังคิดว่าเขาไม่เข้าใจเอเชียเท่ากับพวกเรา
พวกวัฒนธรรมพวกอะไรต่างๆนะเพราะตลาดการหากินเราอยู่ที่เอเชียใช่ไหมคะ
ทุกอย่าง ตลอดจนบริษัทพวกนั้นก็ต้องมาหากินในเอเชียเหมือนกันเพราะว่ามันกำลังบูม
ค่ะ ใช่เพราะ ว่าการศึกษาไม่ว่าจะเป็นอเมริกาออสเตรเลียหรือว่าทางแถบยุโรปเนี่ยเขาก็จะมี
อืม
Asian Study ซึ่งเขาพยายามที่จะเข้าใจเอเชียพูดภาษาโหฝรั่งพูดภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนนี่เก่งมากเลยนะภาษาไทยนี่บางทีเรายังตะลึงเลยเหมือนกัน
อืม อืม อ่าใช่ ค่ะก็คิดว่าเนี่ยค่ะคนของเราต้องเข้าใจว่าทิศทางของโลกมันได้เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
ต้องเปลี่ยนให้ทันหน่อย
ค่ะ ค่ะ
คือเราก็ยังมองอย่างนั้นอยู่แล้วก็ยังเชื่อว่า เด็กอยากไปเรียนพ่อแม่ก็อยากให้เด็กไปเรียนด้วยเพราะก็คิดว่า
ใช่
มันเป็นความเชื่อ มา50 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ในวันข้างหน้าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ได้บอกว่าการไปเรียนไม่ดีแต่อยากจะบอกให้แต่ละคนนึกว่าถึงแม้ว่าตัวเองไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนในต่างประเทศแต่ก็ต้องถามว่าตัวเองต้องปรับตัวยังไงนะคะ
ค่ะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ค่ะ ค่ะ
เอาพ่อค้าแม่ค้าง่ายๆอย่างเงี้ย ปัจจุบันนี้ตามร้านขายของต้องมีคนพูดภาษาจีนได้
ใช่ค่ะ
ครูที่เรียนภาษาสอนภาษาจีนเดี๋ยวนี้ราคาแพงมากเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนต้องเรียนภาษาจีนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถามว่าย้อนหลังไป3 ปีที่แล้ว มีกี่คนที่คิดว่าต้องให้ลูกเรียนภาษาจีนเป็นภาษาที่สองแน่นอนขอภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
มาก่อน
แต่เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มแล้วแต่เรียนเป็นภาษาที่สาม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ ประชาชนต้องปรับตัว
ค่ะ
ภาษานี้เป็นเรื่องแรกเพราะว่าถ้าจะทำงานด้วยกันต้องพูดกันรู้เรื่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะไปพึ่งพาแต่ล่ามอย่างเดียวก็ไม่ได้เหมือนกันไม่รู้ว่าเขาแปลถูกแปลผิดยังไงนะคะก็เป็นข้อคิดเตือนสติที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะเพราะโลกเรานี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณศรีคะ
ก็ไม่ได้ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็เป็นแนวคิดมุมมองแล้วก็รวมถึงประสบการณ์นะคะที่คุณไขศรีเองก็ได้ไปสัมผัสจากการทำงานของตัวเองจากการที่บริษัทเนี่ยนะคะเป็นบริษัทข้ามชาตินะคะที่มีอยู่ที่ทั่วโลกนะคะก็ได้มาเห็นถึงความแตกต่างแล้วก็การเตรียมพร้อมว่าถ้าเราจะเปิดประตูเข้าสู่
ค่ะ
AEC จะเข้าไปสู่ประเทศในกลุ่ม CMV ก็คือกัมพูชานะคะเมียนมาแล้วก็ในส่วนของเวียดนามนั้นจะต้องมีการทำตัวปรับตัวปรับกลยุทธ์ธุรกิจกันยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็จะเป็นคำแนะนำดีๆสำหรับคนที่อยากจะไปลงทุนที่3ประเทศนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะแต่ว่านอกจากนี้นะคะในช่วงเวลาเศรษฐกิจช่วงเวลา 11 นาฬิกานั้นจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามการสำหรับช่องทางการลงทุนดีๆนะคะนั่นก็คือจะได้ไปรับฟังกันนะสำหรับ CEO ของนกแอร์ค่ะ มาให้คำแนะนำเรื่องของการลงทุนหุ้นนกแอร์นะคะที่กำลังจะเข้าเทรดในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ด้วยนะคะก็มาแนะนำด้วยตัวเองเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามรายละเอียดกันก็แล้วกันว่ามีอะไรน่าสนใจนะคะแล้วก็ทิศทางวิสัยทัศน์ต่างๆจะเป็นอย่างไรก็ติดตามได้จากเวลาเศรษฐกิจในช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะเอาละค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะเราสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ